สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะอ่าน้าแดง ถือไปจนถึงรถแล้วค่ะ อายก เดี๋ยวจับตรงนี้จับตรง สวัสดีค่ะ ไปพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ ค่อยๆเดินนะคะพ่อสู้ๆนะคะ ไปเลยค่ะน้าแดงเดินเร็วๆเลยค่ะไปเลยค่ะ วันนี้น้าแดงเป็นตากล้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยค่ะไปประตูด้านซ้ายเลยค่ะ อ่าเดินอ้อมไปเลยค่ะ
ขาดขึ้น
ขาดเขินสั้นแล้ววะ <laughs> ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ขึ้นข้างหน้าเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ